อันนี้ก็น่าตกใจอีกเหมือนกันเห็นบอกเป็นระดับรองผอ.ใช่ไหม
ค่ะ
ลวงเจ้าหน้าที่ธุรการไปข่มขืนริมถนนคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ครั้งนี้น้องฟ้าใสเป็นนามสมมุติแล้วกันนะน้องฟ้าใสเนี่ยเป็นพนักงานธุรการของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่นครนายกถูกอดีตรองผู้อำนวยการนะครับลวงน้องขึ้นรถเนี่ยนะฮะเป็นรถ SUV แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ธันวาถูกไหม
ค่ะ
พอมาถึงตรงแยกสุพรรณิกาอยู่ที่นครนายกเห็นบอกว่ามีการกระทำอนาจารน้องถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
นี่โดยทันทีที่จอดรถข้างถนนโน้มน้าวขอให้น้องมีอะไรด้วยแล้วก็มีอะไรกับน้องหลังจากนั้นให้เงินน้อง 3,000 บาทแล้วก็บอกว่าเอาไว้กินไว้ใช้ช่วงปีใหม่เพราะไปกระทำกับน้องวันที่ 23 ธันวาขณะเดียวกันน้องบอกเคยร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมปรากฏว่าหลังจากร้องเรียนไปแล้วเรื่องก็เงียบใช่ไหม
อืม
ตัวของน้องวันนี้เขาก็เลยบอกมันไม่ได้แล้วเพราะว่าเจ้าหน้าที่ธุรการคนนี้เองต้องอยู่เวรโรงเรียน
ค่ะ
รองผอ.คนนี้ก็จะใช้ให้น้องไปในห้องเช่นให้ไปหาของพอสบโอกาสก็จะตามเข้ามาจับเนื้อต้องตัวน้องน้องพยายามจะปกป้องส่วนคนอื่นจะเคยโดนแบบนี้ไหมน้องไม่รู้แต่ของน้องถูกลวงไปจอดรถข้างทางใช่ไหม
ค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้อดีตรองผอ.ปัจจุบันได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นแต่พฤติกรรมเช่นนี้อาจจะย่ามใจและอาจจะไปทำกับคนอื่นอีกล่าสุดน้องไปชี้จุดตรงที่รถจอดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และเราเองก็ได้เจอกับน้องฟ้าใสเราก็ถามน้องเหมือนกันว่าเอาจริงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นน้องบอกว่าอดีตรองผอ.ชอบพูดจาลวนลามหนูตั้งแต่ขณะอยู่ในโรงแรมแล้วพอตัวเองถูกข่มขืนครั้งแรกจากอดีตรองผอ.หลังจากนั้นก็โดนลวนลามมาหลายรอบเช่นห้องดูสายไฟเหมือนรองผอ.ตามไปให้ไปดูสายไฟหลังจากนั้นก็ใช้กำลังข่มขืนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ซึ่งทีมข่าวเอง เอ๊ะเราได้ไปที่โรงเรียนหรือเปล่า
ไปสำรวจใช่ค่ะไปสำรวจห้องเก็บของ
ไหนๆขอดูโรงเรียนหน่อยห้องสายไฟฮะอีกห้องหนึ่งมีใช่ไหมเปิดภาพห้องสายไฟนี่คือริมถนน
ค่ะ
พอแล้วมันมีเอาห้องสายไฟเป็นยังไงเมย์อธิบายหน่อย
ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าที่น้องเล่าให้ฟังค่ะว่าถูกลวงขึ้นมาเมื่อวันที่ 20 ตุลาปี 66 อ้างว่าให้มาดูสายไฟในห้องเก็บของเนี่ยนะคะเพราะว่าสายไฟมีปัญหาแล้วก็ตอนนั้นอดีตรองผอ.คนนี้ใช้กำลังจะข่มขืนแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเนี่ยทางด้านของน้องฟ้าใสดิ้นหลุดมาซะก่อนค่ะทีมข่าวเราก็เลยไปสำรวจห้องเก็บของที่อยู่ชั้น 2 ในอาคารโรงเรียนโดยพบว่าเป็นห้องขนาดเล็ก
ตะโกนออกมาได้ไหมเปิดได้ไหมล็อกใช่ไหมวันนี้ล็อกหรือเปล่า
ประตูกระจกปิดล็อกเอาไว้อยู่ค่ะเป็นห้องขนาด
โอ้แต่ห้องมันมืดจริงนะ
แล้วก็ห้องเล็กมากเนี่ย
และยังไงสุดท้ายน้องจะทำยังไงเคลื่อนไหวยังไงต่อ
คือก่อนหน้านี้เห็นว่าน้องไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองนครนายกนะคะแล้วก็มีหลักฐาน2อย่างหลังจากการกระทำครั้งล่าสุดก็คือในช่วงเดือนธันวาคมปี67
นี่ น้องบอกว่าโดนรองผอ.ข่มขู่บอกไม่กลัวหรอกมีพรรคพวกเยอะเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเขาก็เลยบอกว่าอยากจะต้องดำเนินคดีนี้เป็นตัวอย่างเพราะคนระดับรองผอ.แล้วกำลังจะไปเป็นผอ.
อืม
โรงเรียนขนาดพนักงานยังเจอแบบนี้แล้ว นักเรียนล่ะ
อืม ค่ะ
นักเรียนล่ะจะเจอไหมไหนฟังเสียงเหยื่อสาวหน่อยฮะ ฟ้าใส
ได้รับมอบหมายก็คือหนูจะบอกก่อนเลยว่าหนูเป็น เจ้าหน้าที่ธุรการค่ะก็คือหนูได้รับมอบหมาย จากครูในโรงเรียนก็คือหนึ่งให้ไปทำธุรกรรมการเงินค่ะก็คือหนูก็มีการแจ้งกับท่านรองว่าหนูจะ ออกไปธนาคารใช่ คราวนี้ก็คือไปธนาคารใช่ไหมคะแล้วเขาก็ โทรถามหนูประมาณว่าหนูถึงคิว ธนาคารหรือยังหนูก็แจ้งกับเขาไปว่ายังไม่ถึงค่ะ เขาก็เลยบอกว่างั้นออกมาหาพี่หน่อย หน้าธนาคาร จะฝากกดเงินใช่ แล้วทีนี้หนูก็เลยออกไปหาเขาที่หน้าธนาคารที่รถอะไรค่ะแล้วก็ เขาก็ได้มีการยื่น รหัสกดเงินนะคะที่มันเป็น รหัส กดเงินโดยไม่ต้องใช้บัตร ATM อะค่ะใช่ แล้วหนูก็มาที่ตู้หน้าธนาคารมากดเงินให้เขาจำนวน 5,000 บาท เพราะเขาให้กด 5,000 เนาะ พอกดเสร็จหนูก็ย้อนกลับไปที่รถก็คือเอาเงิน ไปให้เขาค่ะเขาก็เลย พอรับเงินหนูไปแล้วเขาก็เลยบอกว่า มีแฟ้มงานเป็น งานด่วน ก็คือ ท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านหนึ่งเรียกให้ไปชี้แจงงานเอกสารว่า ประมาณว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็แบบว่า ให้หนูอะ ไปคุยกับ ท่านรองนายกเทศมนตรีท่านนี้อะไรเงี้ย หนูก็เลยแบบ เหมือนเกิดความ ลังเลความกังวลว่า คิวธนาคารมันก็ใกล้จะถึงคิวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่า ไปก่อนไปเคลียร์เรื่องนี้ก่อนก็คือมันงานด่วนใช่ เขาก็จะพยายามแบบ เหมือน เร่งหนูอะค่ะว่าไปก่อนอะไรแบบอย่าให้เขารอนานอะไรเงี้ยใช่ หนูก็เลยไม่ได้คิดอะไรไม่ทันตั้งตัวด้วย ก็เลยขึ้นรถไปกับเขา หนูได้รับมอบหมายก็คือหนูจะบอก
คุณผู้ชมฮะอันนี้คือเขากำลังเล่าปฐมบทขึ้นมาเดี๋ยวท่านจะงงนะฮะเขาตัดเสียงมานี่กระโดดไปอีกแล้วเนี่ยนะฮะปฐมบทก็คือจะลวงออกไปนั่งรถ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
โดยการเร่งว่ารองนายกเนี่ยนะฮะพยายามจะเร่งงานให้ออกไปกับพี่หน่อยพอออกไปก็เลยเนี่ยมีการจัดการน้องคุณผู้ชมฮะแล้วล่าสุดผมเปิดเดี๋ยวต้องพักเบรกแล้วเปิดคลิปเสียงเลยน้องยืนยันบอกอัดเสียงรองผอ.เอาไว้จะได้ยินเสียงตื้อน้องแล้วน้องก็พูดไม่เอารองไม่เอารองรองอย่าทำหนูหนูลำบากใจเพราะหนูจะต้องมีแฟนหนูรู้สึกผิดเหมือนรองผอ.จะปั้มน้องอ่ะฟังเสียง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
น้องอ่ะหนูขอ
แป๊บเดียวแป๊บเดียวจริง
น้องอย่าทำให้หนูลำบากใจสิคะ
ไม่ลำบากใจถ้ามาคงจะลำบากใจแค่นี้
น้องอ่ะหนูจะกลับไปมองหน้าแฟนยังไงล่ะคะ หนูว่ารู้สึกผิดนะ
แป๊บเดียวเอง เราก็เคยอยู่แล้วครั้งหนึ่ง พี่ขออีกครั้งเดียว แต่คือครั้งเดียวพอแล้วพี่จะทวนครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วไม่ทวนอีกแล้วนะ
ลองอ่ะมีครั้งหนึ่งก็ต้องมีครั้งสองอีกอ่ะ
ไม่มีอีกแน่นอนครับ
ยังลบเล้าลองนะฮะอันนี้ตามที่น้องอ้างนะลบเล้าครั้งเดียวนาครั้งเดียวนาน้องบอกไม่ได้เดี๋ยวมีครั้งหนึ่งก็มีครั้งสองเสียงตัวที่สอง20 มกรามาหาน้องและขอทำไม
ขอเจรจาค่ะว่าไปร้องสื่อเรื่องนี้ทำไม 20 มกราก็คือวันนี้นะคะสดๆร้อนๆที่มาขอเจรจากับน้องเลยค่ะ
นี่ ขอเจรจาบอกจบได้ไหมแต่น้องก็ให้สัมภาษณ์ช่อง8แล้วเอาฟังเสียงรองผอ.มาเจรจาขอจบเรื่อง
ใช่
อะไรคะ
ลองคุยดิทำไมหนูไปร้องเรียนอะไรยังไงถึงช่องนู้นช่องนี้
หนูก็ไม่ได้ร้องเรียนอะไรเลยนะรองหนูก็อยู่
ร้องเรียน ทุกช่อง ว่ามีการลวนลามมีการหลอกล่อล่อลวงไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายด้วยก่อนปีใหม่ พี่ก็เลยงงว่า
ครับและล่าสุดน้องไม่ยอมนะฮะแล้วน้องจะดำเนินคดีเห็นบอกว่าผอ.สำเร็จรองผอ.สำเร็จแล้วได้เลื่อนไปเป็นผอ.
ค่ะ
จะนั่งบริหารโรงเรียนใช่ไหม
ที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
คำถามคือขึ้นเป็นผอ.แต่ผิดถูกนี่ยังไม่รู้นะเพราะน้องบอกหนูเจอกระทำแต่เดี๋ยวต้องไปมีผลตรวจร่างกายแต่ตอนนี้แกจะได้เป็นผอ.แล้วนี่ฮะ
ค่ะ